อ่ะหนูอ่ะ
หนักไหมพี่หนักไหมลูก
หนูขอปฏิเสธ
อ่า
อ๋อยังไม่เริ่มเลย
อ่ะอ่ะวันนี้มากับพี่ก้องไฮ
เอาเริ่มแล้วเหรอเนี่ย
อ่าเร็ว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 
เริ่มแล้ว
เป็นไงบ้างคะมาให้เจ้าฟาวมาเดิน
ดีใจครับดีใจก็มาทุกๆปีอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้งานก็ สลับฝั่งอ่ะปีนี้งานก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีครับผมดีใจกับพี่ก้องเหมือนกันครับ ที่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงาน M Choice วันนี้ด้วยครับ
อ่ะยังไงเราต้องมาเป็นคู่เนาะคู่เรา
ทุกปีทุกปี
ปี
ทุกปีกันไป
ค่ะ
บรรยากาศปีนี้เป็นไงบ้างบิวกิ้นลูก
ก็ดีนะครับเหมือนทุกปีนะผมว่าพี่ก้องเขาเป็นคนที่ น่ารัก แล้วก็ใครที่เจอเขาก็จะแบบผมว่าทุกคนมาด้วยใจมาแสดงความยินดีกับทุกๆแง่มุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเราก็มาด้วยมาด้วยใจมาด้วยความเป็นพี่น้องด้วยความเป็นครอบครัว
ใช่
อ่ะหนูอัปเดตหน่อยไปมาไป
ไป fan meet ที่ต่างประเทศมาของต่างประเทศเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเออ
ดีใจครับแล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีแบบไว้ที่มันแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบ เอ่อในหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเออเหมือนเราแบบได้ใกล้ชิดแฟนๆมากขึ้นด้วย
มีประเทศไหนที่แบบว่าที่ที่พิเศษบ้างไหม
ก็จริงๆผมว่าพิเศษหมดพิเศษหมด
ก็พี่อืม
อ่ะโทษทีครับ ผมว่าผมว่ามันพิเศษหมดเลยเงี้ยอย่างที่พีพีบอกเลยผมว่าแต่ละแต่ละที่คนก็จะแบบน่ารักแบบแต่ว่าแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีความแบบเคารพแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อ่าฟิลิปปินส์อาจจะแบบโอ้โหสนุกแบบ
อ่ะ เออ
โวกเวกแบบมันๆอะไรเงี้ยผมว่าก็แต่ทุกคนเราก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจ แล้วก็แรงสนับสนุนที่เขาให้มา
อย่างโชว์ที่เราเตรียมไปสนุกกับพวกเขาเป็นไงบ้างแต่ละประเทศเหมือนกันไหมหรือต้องแตกต่างกันหรือว่าไงครับ
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันเล็ก ๆ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบางที่เอออย่างบางประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไปโชว์สองเมืองด้วยครับ
แต่ว่าก็สนุก
อ่าสนุก ที่ไปก่อน
ก็สนุกจริงใช่ไหมคะ
สนุกพี่ครับสนุกพี่
ค่ะมีมีวีรกรรมอะไรกันไหมคะนอกจากเครื่องบินแล้วอะค่ะ
มีวีรกรรมอะไรไหม
นอกจากเครื่องบินนอกจากเอ่อภาพบนเครื่องบินแล้วมีวีรกรรมแซวๆกันอีกไหมเอ่ย
แซวๆกันกับพีพีเหรอครับ
วิธีการของเราสองคนเนี่ยเป็น
ใช่ใช่ใช
การการไปการไป
่
fan meet
ก็จริงๆผมว่ามันมันก็เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนไปเข้าค่ายเนาะที่แบบ
เข้าค่ายเข้าค่าย
ยังไงอะ
หมายถึงว่า
ยังไง
ลูก
เราเราเราแบบเราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเดินทางด้วยกันไปกันทั้งทีมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเข้าค่ายกันหมดเลยผมว่ามันก็มันก็สนุกดีได้แบบใช้ชีวิตช่วงไหนแบบใครอยากไปทำอะไรก็แยกย้ายใครแบบอยากจะไปกินข้าวไปทำอะไรด้วยกันก็
อ่า
เหมือน
มาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนมันก็เป็น
บิวกิ้นเองตัวของบิวกิ้นเองรอบที่แล้วพีพีเขาแกล้งเราหนักเราไม่เอาคืนบ้างเหรอคะ
เรื่องไหน
ผมเป็น
เรื่องไหนอะพี่ หนูไม่เคยแกล้งเขานะ
ผมเป็นคนไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นครับ ผมเป็นคนผ่านแล้วก็ผ่านไปเราแค่จำไว้เฉยๆอะไรนะไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วครับชีวิตนี้
หรือว่าเราไม่ใกล้จะเอาคืนเขาคะ เอ้ ย
ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้โพสต์อีกรูปหนึ่งเลย
แต่แต่ใดๆสิวหายแล้วเนาะ
อะไรนะฮะ
สิวหายแล้ว
ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอ่
เดี๋ยวลบให้
เออ
า
อ่าแล้วก็ล่าสุดเออน้องนายมาเล่น เอ็ม วี
ครับ
บิวกิ้นได้ดูผลงานเพื่อนยังบ้างยังเป็นไงบ้างคอมเมนต์
ดูแล้วครับดูแล้วครับ ก็น่ารักนะผมทีแรกผมผมก็รู้สึกว่าตอนตอนที่ผมรู้ว่าพีพีเขาจะทำหนังสั้นอ่ายี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบด้วยอ่าข้อจำกัดหลายๆอย่างด้วยเรื่องคิวกันด้วยหรือว่าเรื่องเรื่องอะไรต่างๆทำให้แบบช่วงเวลาในการถ่ายมันอาจจะแบบ ค่อนข้างบีบด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูผลลัพธ์ออกมาแล้วผมรู้สึกว่า เออผมประทับใจมากผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าทั้งสองคนแบบ ธรรมชาติแล้วก็เป็นพี่ชายที่รักด้วยแล้วก็เป็นพีพีด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานออกมาแล้วน่าภูมิใจครับ
เคมีเคใจพีพีกับนายเป็นไงบ้างคะพี่นาย
ผมว่าผมว่าทั้งคู่ทั้งพีพีทั้งพี่นายเขา ค่อนข้างเคมีสาธารณะนะหมายถึงว่าเข้าเข้ากับใครก็จะแบบเหมือนกับว่าอยู่กับคนนั้นได้ก็เหมือนเหมือนตัวตนเขาทั้งคู่อะไรเงี้ยอย่างพีพีพี่นายเขาก็เป็นคนที่น่ารักเวลาไปอยู่ในสังคมไหนทุกคนก็แบบรักเขา
อยู่สังคมไหน
อะไรนะ
เขาบอกว่าอยู่สังคม
สังคมที่ดี
เอออ่าแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสแบบบิวกิ้นได้มาเล่นสักทีเนาะอะไร
ก็จริงๆพี่ว่ามันมันเป็นเรื่องของโอกาสด้วยแหละครับผมช่วงนี้เขาก็โฟกัสเรื่องงานแสดงเขาอยู่ด้วยแล้วก็จริงๆมีงานเพลงที่เขาตั้งใจจะทำอยู่แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้จะถึงคอนเสิร์ตเขาแล้วด้วย เขาก็เลยไม่มีคิวให้พี่ไง
อ่าเอาอีกแล้ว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 
หนึ่งแม
นั่งนั่งกันแล้ว
พี่ก็พูดไม่รู้จะพูดยังไงวะเนี่ยพี่
เกาหลีเกาหลีอ่ะเกาหลี
แก้ตัวหน่อยได้ไหมล่ะ
อ่า
ผมว่างตลอดแหละเอาจริงเออแต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาเอ่ยปากมาผมก็ยินดีอยู่แล้วทุกเรื่อง
ได้งั้นมาเล่นให้ป่ะอันหน้า
เอาสิได้สิ
อ่า
ได้สิ
หลายคนบอกว่าเวลาพีเล่นกับบิวกิ้นนี่มักจะชอบเขิน
อะไรนะครับ
เวลาเล่นกับดาราคนอื่นไม่เขินว่ากับกับกิ้นจะเขินตลอดเวลา
ไม่มีอ่ะไม่มีเขินหรอก
จริงอ่ะ
เขาว่าเขินคนอื่นหมายถึงว่ากับผมมันแบบอยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันก็ก็ก็ดีกับตัวเขาด้วยหมายถึงว่า
มั่วเปล่า
อ่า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 
มั่วเปล่า
อ่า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 
มันก็ดีกับหมายถึงว่าเขาก็ได้ไป explore กับการทำงานคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เป็นคนแบบธรรมดา
อ่า
ทั่วๆไปอะไรเงี้ยเวลาเขาได้ไปเจอคนที่เก่งคนที่มีความสามารถอะไรเงี้ยผมว่าเขาเขาเองก็ได้พัฒนาได้อะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขาทุกครั้งครับ
เขาปรึกษาเราบ่อยไหมเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยจริง
ก็ก็ นานๆทีนานๆทีเพราะจริงๆแล้วผมว่าเขาก็มี direction ของของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยๆบางทีก็จะแบบ เจอมีโอกาสเจอกันก็จะคุยกัน
อย่างงานอย่างงานของพี่กับพีพีล่ะได้ไปช่วยเขาดูบ้างไหม
ก็จริงๆเขาเขาในด้านงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยุ่งครับเพราะว่าเราต่างคนต่างสไตล์อะไรกันอยู่แล้วครับผมก็จะคอยดูเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าให้เขาเวลาแบบเขามาปรึกษาว่าแบบอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอันไหนเราช่วยได้พอเราจะช่วยได้เราก็ช่วยช่วยเขา
เอ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหน
<laughs>